เปิดคำทำนายหลวงปู่มั่น ที่หลวงตามหาบัวได้นำมาเทศนาเผยแพร่ เมื่อปีพุทธศักราช 2552 เกี่ยวกับคำทำนายที่หลวงปู่มั่น ได้ทำนายวิบากกรรมสุดท้ายของลูกศิษย์ทั้งหลายของท่าน ก็ได้มีคำทำนายเกี่ยวกับหลวงปู่แสงญาณวโร เรื่องของการเป็นพระอริยะนั้น ไม่ใช่ว่าใครจะทราบกันได้ง่ายๆ อย่างน้อยต้องมีคำกล่าวรับรองจากพระเถระ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอยู่เป็นนิจ และมีชื่อเสียงเป็นพระเกจิดังในประเทศไทย อย่างเช่นคำกล่าวของหลวงพ่อคูณ ที่ได้มีการกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อน เป็นรูปที่ท่านนั่งอยู่กับหลวงปู่แสง และได้มีคนนำรูป และคำพูดมาโพสต์ลงโซเชียลไว้ว่า คนกิเลสหนา ไม่มีวันเข้าถึงจิตที่บริสุทธิ์ ขนาดหลวงพ่อคูณยังเอ่ยเมื่อ 30 ปีว่า หลวงปู่แสงนี่แหละคือพระทองคำ ท่านปล่อยละได้แล้ว กูยังไม่ถึงท่านเลย เรื่องที่ท่านหลวงปู่แสงได้พบเจอในตอนนี้ คนที่ปฏิบัติต่อท่านด้วยท่าทาง หรือวาจาที่ไม่ดี ก็ต้องเจอกับบาปมหันต์เรื่องของบาปมหันต์นั้น การกระทำความชั่วบางอย่างเป็นบาปมหันต์อาจต้องรับกรรมชั่วอย่างทันตาเห็น โดยไม่จำเป็นต้องรอไปถึงชาติหน้าก็มี เช่น เทนะเทวทัตถูกธรณีสูบเป็นต้น ขอให้จำไว้นะ ของสูงเช่นพระพุทธเจ้าก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดี พระอริยสงฆ์ก็ดี อย่าได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นเป็นอันขาดนะ เพราะเป็นบาปมหันต์รับผลเห็นทันตาในชาตินี้ทันทีคำทำนายของหลวงปู่มั่นเป็นธรรมบรรยาย ที่ได้ฟังกันมาจากหลวงตามหาบัว เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่มั่น ท่านเคยกล่าวไว้ว่า หลวงปู่แสงญาณวโร จะมีข่าวเสื่อมเสียกับเรื่องของสีกา เป็นวิบากกรรมที่ท่านต้องชดใช้ ไม่สามารถห้ามกรรมนี้ได้ แต่เมื่อท่านได้ชดใช้วิบากกรรมที่กล่าวมานี้หมดแล้ว ท่านก็จะไปสู่นิพพาน ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงเศษกรรม มารสุดท้ายที่ต้องเจอก่อนวันวิสาขบูชา และท่านก็จะมาชนะมารนี้เอง หลวงปู่ท่านหมดเวรหมดกรรมแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เส้นทางธรรมและประวัติหลวงปู่แสง หลวงปู่แสงเดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2467 อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 17 เมษายน 2442 กระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนชื่ออำเภอฟ้าหยาด เป็นอำเภอมหาชนะชัย และเมื่อ 1 มีนาคม 2515 อำเภอมหาชนะชัย ย้ายไปขึ้นกับจังหวัดยโสธร จนถึงปัจจุบันนี้ อุปสมบทเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2490 ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ท่านได้จำพรรษา วิเวกธุดงค์ในประเทศไทย ลาว และพม่า หลวงปู่แสงเคยเล่าให้ศิษย์ฟังถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโร เป็นจันดโชโต เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2557 ว่า สมัยที่เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปรากฏที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่กำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรของหลวงปู่หล่นลงน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นมีสูติบัตรอยู่ด้วย ทำให้สูติบัตรของหลวงปู่ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูติบัตรพระใหม่ ซึ่งมาเห็นในภายหลังว่า เจ้าหน้าที่ที่พิมพ์ฉายาให้ท่าน พิมพ์ผิดเป็นฉายาญาณวโร โดยแท้จริงแล้ว หลวงปู่ได้ใช้ฉายาจันดโชโตมาตั้งแต่ต้น จากวันนั้นจึงทำให้หลวงปู่ได้รับฉายาญาณวโรมานานหลายปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2557 หลวงปู่แสงได้มอบหมายให้พระครูสิทธิพรหมคุณ สุทธิพงษ์ ชนุตตโม เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่ ให้กลับมาใช้เป็นฉายาเดิม คือจันดโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่รุ่งเรือง หลวงปู่แสงจำพรรษาวิเวกธุดงค์ และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ มานับไม่ถ้วน โดยเริ่มศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของท่านพระอาจารย์มั่นที่อยู่บ้านหนองผือ หลวงปู่คำดีประภาโส วัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย พ.ศ. 2494 ถึง 2496 พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขาม พ.ศ. 2497 หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย 1 พรรษา หลวงปู่บัวสิริปุณโญ วัดราชสงเคราะห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี 20 พรรษา พระอาจารย์แบนธนากโร ได้ร่วมสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดูลอตุโล วัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมธุดงค์ที่ภูวัว หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ศรีมหาวีโร ได้วิเวกธุดงค์ที่ภูเกล้า ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่เหรียญวรราโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่วัดดอยหินหมากเป้ง หลวงปู่จันทร์สมกิติกาโร วัดป่านาสีดา จังหวัดอุดรธานี ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่อำเภอผือ อำเภอสามพราน และอำเภอน้ำโสม พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปัตโต และพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันที่ถ้ำสาริกา ภูสิงห์ ภูทอง ภูพานคำ และภูทอก หลวงปู่มหาบุญมี สิริธโร วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม ได้จำพรรษาด้วยกัน พ.ศ. 2532 ถึง พ.ศ. 2533 ตั้งแต่ พ.ศ. 2534 ถึง 31 ธันวาคม 2551 จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ จังหวัดอำนาจเจริญ 31 ธันวาคม 2551 ถึง 11 ตุลาคม 2552 จำพรรษาที่วัดป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เสนาสนป่าโคค่าย บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองคา อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 11 ตุลาคม 2552 จำพรรษาที่วัดป่านาเกิ้งยานวโร บ้านนาเกิ้ง อำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญ 21 พฤศจิกายน 2553 จำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ สำนักสงฆ์ภูทิสา บ้านห้วยของ ตำบลห้วยข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 3 พฤศจิกายน 2556 สำนักสงฆ์บ้านเวินชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบันหลวงปู่แสง จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร อายุ 98 ปี พรรษา 75